สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีมิถุนนะครับ ประจำเดือนสิงหาคม ดาวที่สมผุดบนท้องฟ้าที่เห็นบนกระดานเนี่ย สมผุดณวันที่1สิงหาคมนะครับนะฮะเริ่มกัน ราศีลัคนาราศีมิถุนเนี่ยดาวประจำตัวท่านเนี่ย คือดาวพุธนะฮะคือดาวพุธ พุธไปไหน พุธไปสหัชชะครับนะฮะพุธไปสหัชชะ สหัชชะเนี่ย ก็คือการติดต่อการเข้าสังคม ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะฮะ พุธตรงนี้ มี2ตำแหน่งครับ ตำแหน่งแรกก็คือราชาโชค และ มหาจักร และเอายังไงเพราะราชาโชคได้มาโดยง่าย มหาจักรคือต้องฝ่าฟันถึงจะสำเร็จอ้าวขัดแย้งสิทีนี้ นะฮะ อย่างนี้ครับ เอาง่ายๆเลย10คือดาวพุธเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้1เดือนนะฮะเขาเป็นดาวเดือนอยู่1เดือน ก็แบ่งไปเลยครึ่งหนึ่งนะฮะแบ่งไปเลยครึ่งหนึ่งครึ่งแรก15วันแรกให้เป็นราชาโชคเสีย นะฮะ15วันหลังก็ให้เป็นมหาจักรนะฮะก็แสดงว่า ถ้าจะติดต่ออะไรอ่ะ15วันแรกฮะเร่งมือหน่อยฮะ15วันแรกเพราะราชาโชคได้มาโดยง่ายไงแต่พอเดี๋ยวไปติดต่อช่วง กลางเดือนไปแล้วเนี่ยเขาเป็นมหาจักร ต้องฝ่าฟันในการติดต่อแล้ว <laughs> นะฮะต้องฝ่าฟันมีปัญหาอุปสรรคให้ฝ่าฟันแต่ มหาจักรเนี่ยฝ่าฟันแล้วจะสำเร็จนะ ไม่ใช่ฝ่าฟันแล้วก็ฟรีไปไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ ฝ่าฟันมาเนี่ย ถึงเวลาเขาจะสำเร็จนะครับแต่ไม่สำเร็จโดยง่ายฮะต้องออกแรงมากกว่าปกติแต่ถ้าเป็นราชาโชคเนี่ย นะฮะคุยไม่กี่คำก็น่าจะจบได้ง่ายเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นอย่างนี้นะครับผม ทีนี้พุธยังมาจากราศีกันด้วย พันธุ พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ บ้านที่ดินรถยนต์พี่น้องคานตามกันมานะฮะมาสู่การติดต่อก็แสดงว่า คุณเนี่ยช่วงนี้ นะฮะอาจจะต้องติดต่อทั้งเพื่อนทั้งญาติทั้งพี่ทั้งน้องทั้งพ่อทั้งแม่ นะฮะหรือเป็นการติดต่อเกี่ยวกับบ้านที่ดินรถยนต์ด้วยก็ได้ นะฮะเพราะคำทำนายแต่ละคนเนี่ย100คนก็100เรื่องนะแต่มันจะอยู่ในหัวข้อแถวๆนี้นะฮะมันจะไม่ไปจากพันธุและสหัชชะอย่างแน่นอนมั่นใจนะฮะแสดงว่าช่วงนี้คุณจะติดต่อเรื่องพวกนี้ นะฮะ แล้วติดต่อเรื่องอะไรล่ะ ก็ดูว่าราศีสิงห์ไปไหนสิงห์เจ้าเรือนสิงห์ก็คืออาทิตย์อาทิตย์เป็นการเงินติดต่อเรื่องการเงินครับ 100% ทีนี้นะฮะติดต่อเรื่องการเงินนะไม่ต้องติดต่ออะไรติดต่อการเงินนะฮะ และทีนี้ ดาวสหัชชะที่ไปอยู่การเงินเนี่ยเล็งกับดาวเสาร์นะฮะเสาร์เป็นเกษตรด้วย นะฮะเสาร์เป็นเกษตรด้วย เสาร์อยู่กับใครอ่ะอยู่เรือนอะไรเสาร์อยู่มรณะครับมรณะคืออะไร ติดต่อเรื่องมรการเงินที่ติดต่อเรื่องของการเงินแน่ๆแล้ว ในเรื่องของมรดก เพราะมรณะมรดกก็ได้หรือ ปัญหาเก่าๆก็ได้นะครับนะฮะหรือปัญหาจากทางไกลก็ได้นะฮะ นะครับเพราะว่าทีนี้เรามาดูว่าที่ลัคนาคุณใครมาอยู่ณวันนี้เดี๋ยวนี้ดาวศุกร์มาอยู่ครับศุกร์มาจากไหนศุกร์มาจากพฤษภครับ วินาศทับลัก อาจเกิดความเสียหายอะไรบางอย่างขึ้น นะฮะหรือ วินาศเนี่ยมาจากเรื่องเร้นลับ เรื่องลับๆบอกใครไม่ได้ เบื้องหลังทีนี้วินาศมาทับลักไอ้เบื้องหลังมันก็ออกมาสิไอ้ที่เคยเก็บซ่อนเอาไว้อะ มันถูกเปิดเผยมาแล้ว มันโดนเปิดเผยแล้วไอ้เรื่องที่เก็บซ่อนเอาไว้ซ่อนเร้นเอาไว้ปัญหาที่ซ่อนเร้นเอาไว้ถูกเปิดเผยแล้วถูกเปิดเผยแล้วนะฮะเพราะว่าศุกร์มาอย่างนี้นะฮะ แล้วศุกร์เนี่ย ยังมาจากราศีตุลด้วยนะฮะราศีตุลก็คืออะไรราศีตุลคือปุตตะไปทับลัก คุณอาจจะติดต่อหาญาติพี่น้องเนี่ยติดต่อไปวุ่นไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ อีกนิดนึงติดต่อเกี่ยวพันธุก็อาจจะติดต่อเกี่ยวกับ ทางติดต่อบ้านที่ดินรถยนต์โดยติดต่อผ่านธนาคารก็ได้นะครับในช่วงนี้ผ่านธนาคารก็ได้นะครับนะฮะติดต่อหลายอย่างฮะเพื่ออะไรฮะ เพื่ออาจจะไปแก้ไข นะฮะปุตตะคือบุตรบริวาร ลูกคุณลูกน้องคุณอาจสร้างปัญหาให้คุณต้องแก้ไขก็เลยหาเงินไปแก้ไข นะฮะหรือเรื่องอะไรที่ซ่อนเร้นเอาไว้เนี่ย ที่ยังไม่ได้แก้ไขเนี่ย นะฮะ มันมาให้แก้ไขในเดือนนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยไปหาเงินศาสตร์ชะเล็งอะไรเล็ง มรณะ นะฮะ ปัญหาเก่าๆ ปัญหาเกี่ยวกับมรดก นะฮะมรดกในที่นี้ไม่ใช่อาจจะเป็นมรดกทางสายเลือดก็ได้นะฮะ ที่ได้สืบทอดมาหรือ มรดกเนี่ยมันเป็นเรื่องเก่าๆของเก่าๆของอะไรที่คนอื่นไม่เอาแล้วแล้วคุณเอามา <coughs> ของอะไรที่คนอื่นไม่เอาแล้วคุณเอามารถมือสองบ้านมือสองที่ดินมือสองของมือสองทุกอย่าง อะไรประมาณนี้มันเป็นมรดกของคนอื่นทั้งนั้นแหละเพราะเขาใช้แล้วเขาไม่เอาแล้วมันมาถึงเรานั่นคือมรดกนะฮะเนี่ยสิ่งพวกนั้นแหละ คุณต้องแก้ไขด้วย นะถ้าไม่ใช่เรื่องลูก เรื่องบุตรบริวาร นะฮะก็อาจจะเป็นเรื่องของมรดกอย่างที่บอกนะมรดกนี่ไม่ใช่สายเลือดอย่างเดียวมีอย่างอื่นด้วยนะฮะหรือปัญหาเก่าๆที่คุณต้องใช้เงินแก้ไข ที่คุณต้องใช้เงินแก้ไข นะฮะงานนี้ต้องใช้เงินแก้ไขนะครับผมนะฮะประมาณอย่างนี้ แล้วทีนี้มาดูที่พฤษภเนี่ยวินาศใครมาอยู่ มฤตยูครับดวงบัลเริ่มเลยฮะดาวนี้อยู่ตรงนี้ก็อยู่7ปีอาจจะมีถอยหลังเดี๋ยวสักพักนึงจะถอยหลังนะฮะแล้วต้นปีก็เดินหน้ามานะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันพอถึงเวลาเรามาค่อยทำคลิปตรงนั้นกันนะแต่วันนี้เดี๋ยวนี้อยู่ตรงนี้ เท่ากับมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวินาศทางไกลมีการเปลี่ยนแปลง อะไรที่เก็บซ่อนไว้จะมีการเปลี่ยนแปลง ความเสียหายมีการเปลี่ยนแปลง นะฮะ นะครับอะไรที่เคยทำอยู่เบื้องหลังมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ทีนี้มฤตยูเนี่ยเขาอยู่ตรงเนี้ยถ้าไม่มีใครอยู่ด้วยเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยนแปลงในภพวินาศอย่างเดียว แต่ถ้าดาวเดิมใคร มีดาวเดิมสถิตอยู่ในพฤษภเนี่ย โดนด้วยครับนะฮะจะกี่องค์ก็ช่างอ่ะองค์เดียวก็เรื่องเดียวสององค์ก็สองเรื่องสามองค์ก็สามเรื่อง แล้วสามเรื่องนั้นอ่ะสามองค์นั้นอ่ะหมายถึงอะไร ก็เรื่องหมายถึงมาจากเจ้าเรือนอะไรก็เรื่องนั้นแหละต้องมีการเปลี่ยนแปลงร่วมด้วยนะร่วมด้วยและ ยังมองมาถึงราศีพิจิกที่มฤตยูเล็งพิจิกไม่มีใคร แล้วไป ถ้าดาวเดิมมีแล้วก็ พิจิกก็คืออะไรฮะปัญหาภาระหนี้สินอุปสรรค ถ้ามีดาวเดิมอยู่อุปสรรคในเรื่องนั้นๆ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะฮะมฤตยูเนี่ยเขาลักษณะเขาเป็นที่ว่า ล้มล้างของเก่า เพื่อ สร้างสิ่งใหม่ทีนี้ไอ้ตอนล้มล้างเนี่ยนะฮะไอ้ตอนล้มเนี่ย มันสะเทือนสินะสิ่งที่มีอยู่มันถูกกำจัดออกไปให้หมด เพื่อจะสร้างอะไรใหม่ๆในเรื่องนั้นๆขึ้นมานะฮะไม่ได้สร้างเรื่องใหม่นะ คือเรือนอะไรพบอะไรก็เรื่องอย่างนั้นแหละนะฮะอันนี้วินาศก็คืออาจจะต่างประเทศมีการพลิกผันในเรื่องของต่างประเทศนะฮะอาจจะติดต่อลูกค้ารายนี้ต่างประเทศอยู่ต่างประเทศหายไปเลยคนนี้อ้าวลูกค้ารายนี้หายไปแต่จะมีลูกค้ารายใหม่ที่มาจากต่างประเทศเหมือนกัน เข้า มาทดแทนเนี่ยล้มล้างของเก่า เพื่อสิ่งใหม่ประมาณอย่างนี้แถวๆนั้นฮะนะฮะเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรก็จะเหมือนกัน นะและดาวอื่นที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นล้มของเก่าสร้างของใหม่แต่อยู่ในกฎเกณฑ์เดิมนะ อยู่ในเรื่องเดิมนะฮะพิจิกก็เหมือนกันโดนอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะใครมีอะไรอยู่ที่พฤษภมีอะไรอยู่ที่พิจิก ในขณะเกิด โดนมฤตยูเนี่ย เปลี่ยนแปลงด้วยนะฮะเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นเลยฮะเปลี่ยนแน่ๆเปลี่ยนแน่ๆนะฮะ แล้วมฤตยูเนี่ยจริงๆแล้วก็มาจากราศีกุม นะฮะ ราศีกุมก็คือเรือนสุภะ ความสำเร็จ คันลองชีวิต การใช้ชีวิตทั่วๆไปนี่แหละ ต่างถิ่นแดนไกล นะฮะต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยซ้ำกับวินาศและต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยให้กำลังเด่นหน่อย พ่อผู้หลักผู้ใหญ่ครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ของครอบครัวนะฮะมีการเปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นอย่างนั้นนะอันนี้เป็นอย่างนั้นนะฮะอาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อ ทีนี้กลับไปอยู่กับพ่อดีกว่ากลับไปอยู่กับญาติผู้ใหญ่ที่บ้านดีกว่านะฮะหรือสุภะคือชีวิตของเราเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลง ก็ทายอย่างนั้นได้นะครับทายอย่างนั้นได้ที่ราศีเมษล่ะราศีเมษคือลาภผลลาภะลาภะใครอยู่อันดับแรกเลยอังคารเจ้าเรือนอยู่ นะฮะมีลาภผลแน่ๆประมาณอย่างนี้แต่เร็วหน่อยนะลาภผล <laughs> เพราะว่าอังคารอยู่ตรงนี้มาเป็นเดือนแล้ว เดี๋ยววันที่9เนี่ยอังคารจะย้ายไปอยู่พฤษภร่วมมฤตยูแหละ นะฮะ ลาภผลไปเจอมฤตยูลาภผลก็มีการเปลี่ยนแปลง นะฮะลาภผลที่มีลาภผลที่อยู่เบื้องหลังลาภผลที่เคยซ่อนเร้นเอาไว้ ลาภผลที่มาจากทางไกล มีการเปลี่ยนแปลงครับเพราะเดี๋ยวอังคารย้ายไปอยู่และอังคารยังมาจากอะไร ยังมาจากปัญหาภาระหนี้สิน นะฮะ ภาระหนี้สินกับที่เคยซ่อนเอาไว้ภาระหนี้สินที่เคยเก็บงำเอาไว้ภาระหนี้สินที่เกี่ยวกับต่างถิ่นแดนไกล หรือปัญหาอุปสรรคก็ได้ที่เกี่ยวกับต่างถิ่นแดนไกลปัญหาอุปสรรคที่เกี่ยวกับ ปัญหาอุปสรรคที่เราเคยเก็บเอาไว้อะซ่อนเอาไว้อะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะอังคารไปร่วมมฤตยูนะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วย นะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะฮะแล้วก็ลาภผลก็เปลี่ยนแปลงด้วยแล้วทีนี้ราหูอ่ะก็อยู่ร่วมในราศีเขาเรียกว่า ในลาภผลนี่มีราหูสถิตอยู่ด้วย ราหูมาจากสุภะฮะ สุภะไปลาภผลชีวิตช่วงนี้มีลาภผลทายอย่างนั้นไม่ผิดกติกาครับนะฮะเรือนดีไปเรือนดีนะฮะเรือนดีไปเรือนดีและ คันลองชีวิตช่วงนี้จะมีลาภผล ผู้หลักผู้ใหญ่นำลาภนำผลมาให้ หรือว่าพ่อนำลาภผลมาให้ ทายได้อย่างนั้นนะฮะทายได้อย่างนั้นเพราะว่าราหูมาจากราศีกุมนะฮะ คันลองชีวิตผู้หลักผู้ใหญ่ทางไกลต่างประเทศ นำลาภนำผลมาให้ เป็นอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้ฮะ ในหนึ่งเรือนมีหลายคำทำนายครับแต่อยู่ในหัวข้อนี้แหละ รับรองได้เลยอยู่ในหัวข้อนี้แหละนะฮะ ราหูมาจากอะไรราศีสุภะสุภะก็ประมาณนี้นะฮะ สุภะก็คันลองชีวิต นะครับ ความสำเร็จ ต่างถิ่นแดนไกลผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อเนี่ยราหูหมายถึงอย่างนี้นะก็จะให้ลาภให้ผลในเรื่องนี้สิ่งนั้นน่ะจะมาให้ลาภให้ผลลาภผลก็เป็นเกษตรแต่วันที่9เนี่ยย้ายแล้วนะฮะย้ายไปอยู่พฤษภแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ ทีนี้มาดูพระรหัสบ้างพระรหัสคืออะไรพระรหัสคือเจ้าเรือนการงาน งานเป็นเกษตรงานมั่นคงครับทายไปก่อนเลยฮะเกษตรคือความมั่นคงพระรหัสคือ เขาเรียกพระรหัสคือจอมเทพ นะฮะ พระรหัสคือจอมเทพก็ว่าได้นะฮะ เป็นเทพใหญ่สุด ในดวงเลยก็ว่าได้พฤหัสนี่สำคัญมากเลยนะฮะ พฤหัสเนี่ยคือการงานการงานถึงอะไร ถึงการเงินแต่ไม่ใช่ดาวการเงินเป็นสหัชชะมาอยู่คู่มิตรใหญ่ นะฮะอาจพฤหัสยังเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยอาจมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในการติดต่อครั้งนี้ นะครับ พฤหัสเนี่ย ยังเป็นการงานการงานไม่ใช่ว่างานก็คืองานเข้าใจเข้าใจคำว่างานถูกต้องแล้ว แต่กรรมะคือการกระทำด้วย เกษตรก็คือทำแน่ๆช่วงนี้อาจมีการกระทำที่เกี่ยวกับการติดต่อเนี่ยฮะคุณจะกระทำในเรื่องของการติดต่อเนี่ยพระรหัสส่งกำลังมาถึงเต็มๆเลยนะฮะให้ผลถึงเรียกว่า 100% เหมือนกับพฤหัสมันอยู่ตรงนี้เลยอย่างนั้นเลยนะฮะเป็นเกษตรคือมั่นคง มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยคุณจะกระทำอะไร การติดต่อใช่ไหมมีผู้ใหญ่คอยช่วย ผู้ใหญ่คอยช่วยคุณนะฮะ แล้วการงานก็มั่นคงและทีนี้พฤหัสยังมาจากราศีธนูนะฮะ ปัตตนิ มาการงานนะฮะ อาจบางคนเนี่ย นะฮะที่บอกว่าไปติดต่อหาเงินหาทองเพราะอะไร เพราะปัตตนิมาการงาน ปัตตนิคืออะไรคู่ครองก่อนเลย คู่หุ้นส่วนครับ คู่ค้าครับเห็นไหม อาจมีการลงร่วมหุ้นลงทุนอะไรคุณถึงติดต่อหาเงินนะ ฮะอาจจะติดต่อหาเงินเพราะอะไรเพราะว่า มีปัตตนิ มาอยู่ในภพการงานเป็นเกษตรด้วยเป็นเกษตรด้วยมีพลังด้วย นะฮะ คุณอาจจะติดต่อ ร่วมกับ สามีในเรื่องของการทำงานครั้งนี้หรือคุณอาจจะมีคู่หุ้นส่วนเข้ามา ในเรื่องของงานของคุณนะฮะก็เลยระดมเงินมาเพื่อจะมา ทำอะไรสักอย่างกับหุ้นส่วนเนี่ยทายอย่างนั้นก็ได้และ พระเสาร์เนี่ย เจ้าเรือนมรณะส่งกำลังมาอะไรส่งกำลังมาหาพระรหัสเต็มร้อยเหมือนกันเกษตรส่งมาที่เกษตรเหมือนกันเลยนะฮะก็แสดงว่า ส่งมาอย่างหนักแน่นเลยส่งกำลังมาเลยเต็มที่เลยพระรหัสเสาตรงนี้ส่งกำลังมาตรงนี้ที่มีนเนี่ย 100% เลย นะฮะ มรณะส่งกำลังมาที่การงานนะฮะ แสดงว่า เรื่องงานเนี่ย ต้องแก้ไขปัญหาเก่าๆแล้วถึงเวลาแล้วแก้ไขได้แล้ว นะฮะ นะครับ ประมาณอย่างนี้นะฮะหรือ เรื่องเก่าๆหรือเรื่องมรดกก็ได้ นะฮะเรื่องมรดกอ่ะถึงเวลากระทำแล้ว นะเนี่ยติดต่อหาตังค์แล้วติดต่อหาตังค์หรือบางคนก็อาจจะเป็นบุตรบริวาร นำเขาเรียกว่านำปัญหา ที่เกิดความเสียหายมาให้คุณช่วยแก้ไขทายอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าดาวดวงหนึ่งเนี่ยความหมายเยอะ มันจะไม่ใช่ว่าจะทายเรื่องเดียวแล้วต้องถูกทุกคนเหมือนกันหมดไม่ใช่ฮะเขาถึงก็มีหลายหัวข้อไงแต่ผมมั่นใจว่าอยู่ในหัวข้อที่ผมพูดไปเนี่ยลักษณะอย่างนั้นนะฮะลักษณะอย่างนั้นเพราะการทำนายดวงจรเป็นการเขาเรียกว่าไกด์ไลน์ หนึ่ง ไม่รู้เลยว่า องค์ไหนเนี่ยของคุณเนี่ย ปีนี้เดี๋ยวนี้เป็นกาลกินี แล้วก็ไม่รู้ว่าดวงไหนใน10ดวงเนี่ยไม่รู้ว่าดวงไหนเป็นสีเป็นสิริมงคลเป็นเดชมีอำนาจเป็นมนตรีมีผู้อุปถัมภ์เนี่ยคำทำนายเนี่ยพอใส่ ทักษะเข้าไปปุ๊บเนี่ย ที่ผมทำนายมาเมื่อกี้ นะฮะดาวต่างๆเนี่ย จะเพี้ยนไปทันทีเลยอย่างเช่น เอานี้ก็ได้ราหูก็ได้สมมตินะยกตัวอย่างสักดวงก็ได้ สมมติราหูเป็นสี ราหูเป็นสีทายอะไรล่ะสุภะ มาลาภผล เป็นสี ได้แน่ๆได้แบบ ได้เลยได้ฟรีๆเลยอ่ะเป็นสี ผู้ใหญ่อาจนำเงินมาให้ มาช่วยเหลือ พ่ออาจจะนำเงินมาให้ลูกแบบช่วยเหลือ นะฮะสุภะยังมามีความสำเร็จในเรื่องโชคลาภได้แน่ๆเลยเป็นสีนะฮะ หรือ เขาเรียกว่าคันลองชีวิตช่วงนี้การใช้ชีวิตเนี่ยเกิดลาภเกิดผลจังทำอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดและ อยู่คู่กับอะไรอังคารที่เป็นเจ้าเรือน ลาภะด้วยเนี่ยเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้นะฮะมันเป็นอย่างนี้ได้ไหม ได้แน่ๆนะครับได้แน่ๆเห็นไหม ลองราหูเป็นกาลีบ้างอ่ะ สุภะมาลาภผล ทายเหมือนเดิมครับนะฮะแต่ไม่ทายเพี้ยนว่า ไม่ได้ทายลาภผลในที่นี้ พอติดกาลีเข้าไปก็ ผู้หลักผู้ใหญ่นำปัญหามาให้สุภะ <laughs> ความสำเร็จ เป็นลาภเป็นผลเนี่ย อาจจะเป็นเขาเรียกทุกขลาภ เมื่อกี้บอกให้ฟรีใช่ไหมทีนี้ไม่ฟรีแล้ว มีการจับจ่ายเกิดขึ้นแล้วนะฮะ มีการจับจ่ายเกิดขึ้นแล้วเรียกว่าเหมือนกับ ไม่ได้ให้ฟรีอ่ะ มีเงื่อนไขแล้วในการให้แล้วนะฮะมีเงื่อนไขอาจจะเป็นเงินกู้ก็ได้ อาจจะเป็นเงินกู้ก็ได้นะฮะ นะครับ หรือความสำเร็จเนี่ยจะได้มา ต้องแก้ไขอย่างหนักหน่วงเลยถึงจะสำเร็จนะพอเป็นสีเนี่ยความสำเร็จมาแบบว่าสบายๆพอเป็นกาลกินีก็ โอ้โหปัญหา เขาเรียกว่า ลาภผลเนี่ยก่อเกิดจากปัญหา ทีนี้ลาภผลแทนที่จะเป็นลาภที่ได้แบบว่าคำว่าลาภผลเข้าใจกันทุกคนอ่ะแต่ลาภผลในที่เป็นทุกขลาภไงอาจจะเป็นปัญหาก็ได้ฮะไม่ใช่เป็นเงินเป็นทองเป็นสิ่งดีๆแล้วปัญหาล้วนๆเลย นะฮะกาลกินีไงปัญหาล้วนๆเลยหรือ จะได้มาก็เป็นทุกขลาภหรือต้องฝ่าฟันกว่าจะได้มาและได้มายังไม่ได้ฟรีๆอีก ยังมีเงื่อนไขอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยเห็นไหมพอกาลีเนี่ยคำทำนายมันเพี้ยนเห็นป่ะมันเพี้ยน เห็นไหมทุกองค์ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกันหมดอย่างเงี้ยเสาเล็งกับเนี่ยลององค์นี้เป็นกาลีดิเสาโดนด้วยนะฮะเสาโดนด้วยนะครับปัญหาเก่าๆเนี่ยโดนด้วยหนักหนาสาหัสหรือตรงนี้จะติดต่อการเงินไปเจอเสากาลีอ้าวหนักอีกนะฮะเรื่องเก่าๆปัญหา เป็นเกษตรใหญ่อยู่แล้ว นะฮะเป็นกาลีด้วย หนักหนาสาหัสเข้าไปอีกประมาณอย่างนี้ครับประมาณอย่างนี้เพราะเราไม่รู้ทักษะและก็ไม่รู้ว่าเดิม ใครมีอะไรอยู่ตรงไหนมันจะสัมพันธ์กันอีกก็ต้องทำนายเพิ่มไปอีกอะไรประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ นะครับนี่ก็คือการทำนายจรของเดือนสิงหาคมลัคนาราศีมิถุนถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ